สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาชวนทำต้มโคล้งปลาดุกย่างนะครับ ก็จะเป็นต้มโคล้งนะครับ ที่จะซดน้ำร้อนๆนะครับ เราจะกินกับข้าวหรือจะกินกับเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ ผมเริ่มต้นจากการเตรียมปลาดุกย่างที่ผมซื้อจากตลาดมานะครับ โดยการซื้อมาแล้วเราก็ทำการบั้งเป็นชิ้นเป็นเป็นเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นไม่ต้องเล็กมากนะครับ เป็นชิ้นค่อนข้างจะใหญ่สักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่จะได้ไม่เละนะครับ เราก็จะบั้งโดยที่ยังคงมีก้างอยู่ หรือบางท่านอาจจะนำก้างออกก็ได้นะครับ ก็จะพอว่าพอบั้งได้ที่แล้วเราก็จะพักไว้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ทำการคั่วพริกแห้งนะครับ ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เม็ดครับ พอคั่วสุกได้ที่เราพักไว้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการคั่วสมุนไพรก็จะมีหอมกระเทียมนะครับ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีข่าด้วยนะครับ ก็คั่วจนกระทั่งเริ่มหอม แล้วก็มีอาจจะมีรอยไหม้สักหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้หอมขึ้น แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปประมาณหนึ่งลิตรครับ พอเติมน้ำลงไปแล้ว น้ำเริ่มเดือดนะครับ เราก็จะทำการเติมเป็นเกลือป่นลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนชาครับ ตัวเกลือนี่จะเป็นตัวดึงรสชาตินะครับ ตามด้วยมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรสประมาณสักหนึ่งช้อนชา น้ำตาลมะพร้าวประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้มันเข้ากันนะครับ อาจจะชิมน้ำดูเพื่อให้ได้รสตามที่เราชอบนะครับ ก็ให้มีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนะครับ กลมกล่อมกำลังดี พอน้ำเดือดอีกทีนึงเราใส่เนื้อปลาที่เราหั่นลงไป เนื้อปลาที่เราใส่ลงไปแล้วเราจะไม่คนมากนะครับ เพราะว่ามันจะเละนะครับ ก็ใช้การตะล่อมตะล่อม แล้วก็จะไม่ต้มนานนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปครับ แล้วก็คนให้ผักชีพอสลบนะครับ ไม่ต้องให้สุกมาก ก็จะเห็นว่าเริ่มมีสีสันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมพริกแห้งลงไป แล้วผมก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับ หรือหนึ่งลูก แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรานะครับ ใบกะเพรานี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องใส่นะครับ เพราะว่าเป็นต้มโคล้ง ก็คนส่วนผสมให้ใบกะเพราสลดอีกทีหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จครับ ก็จะได้เป็นต้มโคล้งที่รสชาติเข้มข้นนะครับ แล้วก็ซดคล่องคอดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่ามีสมุนไพรเยอะ เราก็จะทำการจัดจานครับ ก็ตักใส่ถ้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ายังคงเนื้อ